ดีครับ กำลังจะ ลาบปลา ปลาพุงนะ ลาบปลาหม้อๆ นี่เอาเดี๋ยวไป อ่อมหัวมัน เดี๋ยวต้มน้ำซุปก่อนครับ น้ำซุปใส่ ลาบ โอ้แมงวันก็หลายเนาะ เดี๋ยว เอาน้ำซุปใส่ลาบกันครับ ใส่ตะไคร้นะครับ แล้วก็ใบมะกรูด ทีหลังก็ได้ครับ เดี๋ยวเราไปซุป ลาบครับ มือเลยนะ ง่ายๆ หมา ไปเลย
เร่งไฟ
ครับ เดี๋ยวเราต้มทิ้งไว้ครับ นี่ระหว่างเรารอน้ำซุป สุกเรียบร้อยเราก็มาลาบ รอนะครับ ระหว่างรอน้ำซุปครับ ป๋ามาจาก เหนือพวกนี้ส่งมาส่ง ไปรษณีย์มานะครับ กรุงเทพผมมีขายครับ นี่เฮาลาบเฮาใส่ผักไผ่ตัวครับ มัน หอม นี่มันลาบเหนือให้คน อีสานกินเนี่ย
เอาไว้กินได้ไหมเลย
วันนี้ <laughs> ลาบ เหนือให้คนอีสานกินเนี่ย
ไปเมียไปเมีย ดูของตัวเดียวกันนี่วันมาอมหัวได้ไหม
ลาบใส่ผักไผ่มันจะหอม
มีไข่บ่มื้อนี้
เอาผักไผ่ลาบกับเนื้อปลาเลยครับ
มีไข่ใส่วะ
ใส่น้อยเดียวไม่ต้องใส่หลายครับ
ยังเก่งว่าครับ จอตรงไหนวะ
ปลาไข่ใส่เลยกับ จีนป่าเลยครับ ลาบกันนะครับ ถ้าจะเหลือกน่าจะเหลือกละเหนียวเก็บแล้วเนี่ย
เพิ่นละส่งเครียดบ่
เหนียวแล้วเนี่ย น่าจะได้ละ
นี่ก็หยุด เดี๋ยวก็โทรบอกอยู่ โทรบอก ก็โทรบอกว่าหยังครับ ว่าหยุดอีก คุณละว่าซั่นเพิ่นว่า เออ มันก็ดูบ่ดีคือว่าล่ะมันหยุดให้หลายแล้วไปจะฟ้องไปเบิดอีก ถ้าไปเบิดอีกสองมื้อเนาะมันติดต่อ
นะ
มันต่อเนื่องกันคือว่า
เอานะ
คันห่างกันแบบว่าคือจังอันนั้นอีกโตเดียวว่า
พอละ
ไอ้ก็ไม่สาหมันสำนั่นล่ะ
ปุ๊บนี่เดี๋ยวเรา
ย่านแต่ฟังว่าอิ่ม
มา ตำกระเทียม แล้วก็หมกแผ่นไว้นะครับ
โอ้รถคนคือบ่แห้งใช่ปะบัดนี้เราคือสิบ่ได้ยินเสียงรถฟอง
แข็งบ่มี
ฮะ
แข็งบ่มี
แกงตรงนี้
อ้าว บ่มีร้านนี้ก็บ่มีเด้ร้านยายแขกก็บ่ขาย
บ่มีสักร้าน
ร้านนี้เพิ่นปิด
ไป
ไม่มี
ถ้าบ่โทรหาบักต้น ให้บักต้นนั้น
ซื้อมาให้
ซื้อมา ไปกินก่อนมันเย็นก่อนตัวอาม
อืม
ก็บ่เย็นก็จะเพิ่มขึ้นมันมาติ
นี่ครับวิธีแกะหอม
เหี่ยวหรือเปล่า
อันเด้สีเขียวสีฟ้ามันอยู่
ง่ายๆครับ หอมเปลือกมัน
กระเทียม
กระเทียม มันห้องหอม กระเทียมกับกระเทียม
รอบหน้านี่มาเบิ่งรอบผลงานมัน
คือกระเทียมมันแน่ๆเนาะ กระเทียมมัน
หมกแฟน
ตามบุโร
หมกแฟนครับ
ไหนอ่ะ
ปั่นจักรยานไปเบิ่งเกี่ยว
ตำ เม็ดดำๆมันถ้าเราตำบ่ละเอียดมันกินเกียดครบดังแก๊บแก๊บอะ นะครับนี่ก็ทิ้งไว้ก่อน ครับเลยก็ น้ำซุปที่เราต้มไว้แล้วก็เรามาทิ้งไว้ให้มัน หายร้อนก่อนครับ แล้วก็เราก็แจนี่เราก็เอา แจพริกผงเนาะ เอาพริกผงมาใส่ หมดนี่เลยครับ เอาพริกแจ่ไว้มันแจ่ไว้มัน พริกมันแดง เนื้อปลามันจะออกมาแดงครับ นี่เราก็แจ่ไว้ครับพักหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเตรียมผักรอครับ ใส่ซอยต้นหอมผักชีรอ นี่ต้นหอมผักชีเราจะใส่สุดท้ายนะครับ กับหอมแดง ใส่ท้ายแล้วก็นี่สองอย่างนี้ใส่สุดท้ายครับ นี่เราซอยไปกันพวกจะมีแล้วนะมีดใหญ่ มีดน้อยดีกว่า โอเคพอละ นี่เขาก็เตรียม ของไว้ ครบแล้วครับ พร้อมใกล้จะปรุงละ นี่ก็เขาเตรียมของนี่เขาใจเวลา จะโมงกึ่งเกือบได้ครับ นี่ก็น้ำซุปเขาก็ โอเคน่าจะได้ครับแดงแล้วครับ ปลาเขาก็ ลาบเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปเอามาหม้อก่อนเนาะ เลย นี่เขากลับมา ซุปเลยครับทีนี้
ดู
เทเลย
ไม่มีตัวเหลืองไม่ตัว แบบตัวเหลืองของพี่
ใส่
ไก่เราท่านนอน
อันนี้กันเนาะ เดี๋ยวไปเติมได้น้ำมัน ใส่เกลือครับ
ร้อยแล้วรอยกขวามันมา ไว้อะไร
เดี๋ยวไปเติมเนาะเกลือเดี๋ยว มันเอาถ้ามันเค็มแล้วเอาคืนยาก
ผมเพื่อน
แก้วนี่บาง
ไม่มีค่ะ
มีน้ำแข็งไหม
ยังไม่รอด
น้ำแข็ง ได้สำนีตอนแรกว่าสิตอนแรกนึกว่ามันมีอยู่นะหันไปเอาเทใส่กระติกน้ำ
จิ้มหอนจิ้มน้ำมันห่อใช่ไหม
เหมือนตัวเนี้ย
เค็มละ
ที่ได้สองแก้วนี่
เค็มแล้วเขาก่อน
ว่าตอนแรกเขา
ปาใส่เลย
ว่าจะเอาบ่ใส่อันนั้นแล้ว
ใส่เลย โอ้น้ำไหลฮะ
เอาเป๊ปซี่เป๊ปซี่ผมเป็นโค้ก
อันเดียวกันละพ่อ
ลูกบอกชื่อ
มันเย็นอยู่ดอกแล้วเอาเขาออกมาจากตู้เย็นอยู่
มันจะพอดีครับ
ในตู้เย็นอยู่
ลูกบอกฟังไว้ให้พี่เอา
คุณยายลูกไป จมครับ
เอาไป
นี่ไม่ได้หาปลา
เจ้ามันเป็น เจ้า
เหนียวตึ๊บเลย
เหนียวละ เหนียวมากเนี่ย
เจ้ากาแฟก็ได้ เจ้าดำเลย
แก่คน
เฮ้ยเจ้า
เพราะบรรยากาศนี่ไก่ เดี๋ยววันหลังมาเขามาลาบไก่ ไก่เปลือ
ไก่จี
เออแค่กันแค่กิน
แก่
เหนียวมากเนี่ย
เล็บมือทอง โอ้ยนี่แม่ง ไปที่ไหนนะต้องพก
ใส่มันน้อยๆมันเหนียว มาก
โอ้ยไม่ใช่เราพกไปเราใส่ไง บางที่เขาไม่ใส่ไง
ไม่ใส่มันจับมัน6,000เลย
วันนั้นเพื่อนผมก็โดนตำรวจจับเลยไม่ใส่ไป
มันจะใส่
เออ สอน
มันสูงพอดีเลย
ไม่ต้องบ่มไว้หรอ
ไม่ต้องบอกมาแล้วนะ
จริงมันบินไปเนี่ย บินมาถูกมอง
จางพริก
เผ็ดไหม ใส่พริกหน่อย
นอนดีนะ
เอ้า นี่นางดีมันมาไปนี่อีหรอ
มันไปใส่เอา
เลยโดนเลยโดนเลย
ถือตังค์ไป 20บาทอะไปเนี่ย
ไปเล่นน้ำมูบ่
ไอ้ปอนไอ้ปอน
มันยังบ่มาเด้อ
ช้าไปเลย
ปอน ปอน เห็นน้องบ่
เอาละ
เออ
เหมือนจะบอกให้เค็มนะครับเนี่ยเมื่อกี้นะ
มันไปหยังเนี่ย
ไม่เลือกขนมนะ
โอ้ไปซื้อใส่อยู่นี่
ใส่เกลือ นิดหน่อย
ร้านนี้ก็บ่เปิดนี่ให้ลูกไปอยู่ปากซอยบ่นะ จากรถจากลาบ่
มา
ดมจังหน่อยได้โอกาส ว่า
นี่เขาก็ถ้ามันนี่ได้แล้วเขาใส่ผงชูรสได้ นี่เขา
อู้มี
นี่ผงชูรสนี่เขาใส่ทีหลังนะครับ ถ้าเขาใส่ผงชูรสก่อนนะมัน คล้ายๆว่ามันจะ อมน้ำมันจะฟูครับ ใส่หลายก็ล้ำครับผงชูรส
ตรงไหนร้านไหน
พอไหว พอไปคอก
เอาใส่ผงชูรสทีหลังมัน เนื้อมันจะบกฟูครับถ้าเอาใส่ก่อนแล้วมันเนื้อมันฟูมันบ่ล้ำบ่งามครับ เนื้อมันบ่
โอ้รถกูเด็กมันหงาย
เนื้อปลามันจะฟูหมด
มันเอาแบบที่บ้านก็ดีนะมาโล ปั้มมากาเนี่ย เปิ้ลนะพวกเปิ้ลนะ มาล่อตีคอเด็กนะตกแต่งกันอยู่นะ
มันบ่เค็มวะเนาะ ใส่เอาไปใส่ทีเดียวมันก็ โอ้เขาลืมใส่นี่เนี่ย ลืมใส่หมกแป้นนะ เป็นยังใส่ทีหลังได้ ลืมใส่หมกแป้น ลืมใส่หมกแป้นนะ
บ่มีใครเลี้ยงเลยช่วงนี้
เตะไปเรื่อยเดี๋ยวก็มี เตะลูกไก่แล้วแข็งเนี่ย
พริกของน้อยนี่สีมันบ่แดงเนาะ
ก็มีคนมาตีด้วย
ใส่เยอะๆเลย
ลาบปลาต้องเผ็ด
มีของดีก็แพ้ไปแล้ว เตะบ่อยเกิน ตัวเหลืองเนี่ย
ตัวไหน
ตัวเหลืองอยู่อ่ะเหลืองลูกพ่อพี่อ่ะไม่อยู่แล้ว ต้นเราไปเลี้ยงเลย
มันจะได้ละ
โอ้โหลาไปแล้ว
ก็เตะบ่อยเกินไก่อ่ะ ก็ล่ะ เตะของดีเตะเตะเตะแพ้ดิครับ
ไอ้แจ้นี่ก็แพ้ไปแล้วแพ้แล้วอ่ะ
เราก็เอา ใส่
เดี๋ยวมาถึง10 นาทีหรอก
ไก่เพิ่ง
ต้นหอม
นี่ไก่เพิ่งกินเขาได้
ปากมันโวยไว้
ก็หอมแดงนะครับ
หลังสงกรานต์เนี่ย
โดนหลังคอไง ทุบหลังคอเสร็จเลย
อันดับสุดท้ายเสร็จแล้วนี่
ไปไม่เป็น
เสียใจความ
ไอ้หนูมันก็โยกแล้วมันมาข้างนี้มันตีคอ
เสร็จแล้ว
ก่อยอ่ะก่อยอ่ะหน้าเป็นก่อยตา
ไก่เพิ่งเงิน
พอมันขี่แล้วมันก็หย่อนตีอ่ะ
เพิ่งหายป่วยมาเพิ่งเจ็บหายจากเจ็บ
ครับผม
บอตะเกียว
หาเสื้อ
เนี่ย
ปาเจอร์
หางานไม่ตีไก่เหรอ
ยุงกลับมาแล้วครับ มืดละ
เนี่ยหักออก
พอดีครับ ต้อยเอาตักเป็นจานนะครับ
หาพักก่อนก่อน
เสร็จแล้วผมมีผักแต่งนะครับ นี่เขาจะเอานี่แต่งก็ได้เนี่ย ครับนะครับก็เสร็จแล้วครับลาบปลาครับสูตรเหนือครับ ก็ ครับเดี๋ยวก็ รอพักกลับสักหน่อยก็ เรียบร้อยครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเราจะแย่งอย่างต่อครับ
โอ้
ฝากกดติดตามกดซับสไครต์นะครับ Subscribe ครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ